สวัสดีค่ะ พบกับคุยให้ชัดกับพรรณิการ์เทปสุดท้ายของปีนี้แล้วค่ะทุกคนไม่ใช่เพราะว่าฉันจะเลิกทำแต่อย่างใดนะคะ ยังคงจะตามจองล้างจองผลาญทุกคนต่อไป แต่ว่ามันกำลังจะปีใหม่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นธรรมเนียมนะคะ หลายๆคนก็ทำกัน อยากจะทำอะไรที่เป็นการรวบรวมที่สุดแห่งปีนะคะ โดยเฉพาะปีนี้นะคะ 2023 เป็นปีที่eventful สุดๆ เป็นปีที่ทุกสิ่งทุกอย่างอิจบาราโกเกิดขึ้นเยอะมากจนฉันแบบนับไม่หวัดไม่ไหวนะคะ มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องสมหวังเรื่องผิดหวังเรื่องชนะเรื่องพ่ายแพ้ เรื่องที่ได้ดั่งใจและไม่ได้ดั่งใจนะคะ วันนี้ก็เราจะลองมาจัดอันดับเล่นๆนะคะ ไม่มีการให้คะแนนที่เป็นวิทยาศาสตร์แต่อย่างใดนะคะ เป็นการให้คะแนนตามใจฉันและทีมงานล้วนๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เห็นด้วยเราก็มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าคุณคิดว่าอะไรที่เป็นที่สุดแห่งปีนี้ของคุณ ซึ่งไม่ได้มีที่สุดเดียว เรามีหลายที่สุดนะคะ เราจะเริ่มจากสิ่งที่มีสาระก่อน <laughs> เรื่อยๆมันจะเริ่มไม่มีสาระไปเรื่อยๆนะคะ สิ่งแรกที่อยากจะคุยนะคะ ก็คือ อะไรที่มันแบบว่าใดๆในโลกล้วนมาที่สิ่งนี้ต้องมีห้อยท้ายในทุกงานอีเวนต์การประชุมเสวนาคอร์สเรียนใหม่อะไรใดๆยังไงก็ตามจะต้องมีคำนี้อยู่นะคะ เสมือนหนึ่งคำว่าบูรณาการและคำว่าพอเพียงในสมัยก่อนนะคะ สิ่งนั้นก็คือคำว่า AI เป็นอะไรที่ติดเทรนด์ยอดฮิตเป็นสิ่งที่ฮิตที่สุดนะคะ แต่อันเนี้ยจะบอกว่าน่าสนใจจริงแล้วก็น่าตื่นเต้นจริงนะคะ จะบอกว่าถ้าสังเกตดูปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่เทรนด์ที่เป็นเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของการใช้อะไรที่เข้ามาช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเนี่ยมันมาแรงมากนะคะ แต่ว่า AI เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่มาแรงที่สุด และมันเหมือนกับบางคนก็รู้สึกว่ามาช่วยทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย บางคนก็รู้สึกว่าฉันจะตกงานเพราะว่า AI หรือเปล่านะคะอย่างใกล้ๆตัวช่ออย่างเงี้ยเรื่องของการทำคอนเทนต์ทำโซเชียลมีเดียคอนเทนต์หรือว่าสำหรับนักข่าวมืออาชีพสำนักข่าวนะคะ มีการใช้ AI แบบยิ่งใหญ่อลังการมาก เช่น เอาเสียง AI มาพากย์สำหรับคลิปข่าวต่างประเทศ สมมุติว่าคุณทำข่าวคลิปของไช่อิงเหวินประธานาธิบดีไต้หวัน พูดเป็นภาษาจีนใช่ไหมคะ คุณก็เอา AI อ่ะมาพากย์เสียงทับเป็นเสียงของไช่อิงเหวินที่เป็น neutral เป็นเสียงกลางๆ ไม่ต้องมีเสียงใครทั้งสิ้น ก็คือเป็นเสียงของ robot ไปเลย AI ไปเลยนะคะ หรือ การใช้ AI ในการ edit บทความ ทุกคนรู้ป่าวว่าแบบบทความในเว็บไซต์ใหญ่ๆ เยอะๆ ดังๆ ที่คนเข้าเป็นล้านๆ ทุกวันนี้เขาแทบจะใช้ AI เขียนกันหมดแล้ว แต่ว่ามีบก.ที่เป็นคนตรวจอีกทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น แต่ว่าแน่นอนมันไม่ใช่แค่วงการคอนเทนต์นะคะ วงการศิลปะเอง ตอนนี้เป็นดีเบตใหญ่มากก็คือว่าตกลงภาพศิลปะเนี่ย ที่ทำโดย AI จะถูกนับเป็นศิลปะหรือไม่ ซึ่งชอบมากที่เวลามีคนบอกว่าสมัยที่มีภาพถ่ายใหม่ๆอ่ะคนก็ไม่นับว่าภาพถ่ายเป็นงานศิลปะเหมือนกัน เพราะว่ามันใช้เทคโนโลยีทำไม่ใช่ใช้ฝีแปรงใช่ป่ะ แล้วเขาก็เลยเปรียบเทียบว่า ภาพ AI อ่ะมันก็เหมือนกับตอนที่ภาพถ่ายไม่ได้ถูกยอมรับในวงการศิลปะนั่นเองนะคะ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะ evolve เป็นทิศทางไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆ ในเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยมีหลายประเทศนะคะที่ออกมาบอกแล้วภาพ AI ไม่สามารถจดลิขสิทธิ์ได้นะคะ แล้วก็ยังมีการถกเถียงกันอีกมากมายในยุโรปก็เป็นดีเบตที่ใหญ่มากว่าเราจะทำยังไงกับภาพที่เป็นภาพจาก AI นะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราคงต้องติดตามต่อในปีหน้าที่จะถึงนี้นะคะ ว่ากฎหมายแล้วก็อะไรที่ออกมาควบคุมการใช้งาน AI ให้มันไม่ไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น ไม่ไปละเมิดลิขสิทธิ์ของคนอื่นเนี่ยมันจะออกมาแบบไหน แต่ที่แน่ๆประเทศไทยยังไม่ถึงไหนเลยจ้ากระทรวงดีคะไม่ใช่ว่าไปไล่แต่ตรวจสอบ Facebook แบบว่า 112 นะคะ ทุกคนช่วยคิดด้วยว่าจะทำไงกับเรื่องของ AI นะคะ แล้วก็หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยประเทศไทยก็อย่าไปตามหลังเขาในเรื่องนี้นะคะ ต่อมาเรื่องที่สร้าง Impact มากที่สุดส่งผลต่อโลกนี้มากที่สุดนะคะ จริงๆแล้วเป็นปีที่เศร้านะ เพราะว่ามีสงครามที่ ongoing หนึ่งสงคราม แล้วก็สงครามที่ปะทุขึ้นมา จริงๆก็ ongoing เหมือนกัน แต่ว่าปะทุขึ้นมารุนแรงอีกหนึ่งสงครามเกิดขึ้นในปีนี้นะคะ นั่นก็คือยูเครนรัสเซีย จริงๆยูเครนรัสเซียเนี่ยก็รบกันมาหลายปีละ แต่ก็ ยังไม่จบสักทีนะคะ แล้วก็ สงครามที่เกิดขึ้นปะทุขึ้นมาใหม่ล่าสุดอันนี้ก็คือกาซานะคะอิสราเอลกาซายูเครนรัสเซียเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าที่ปุ๋ยแพงอยู่ทุกวันนี้ทุกคนใครมีคุณพ่อคุณแม่เป็นเกษตรกรชาวนานะคะ ปุ๋ยแพงมากตอนนี้กระสอบ 1,800 2,000 2,000 กว่านะคะ ปุ๋ย 1 กระสอบเนี่ยเพราะว่า ยูเครนกับรัสเซียรบกันค่ะ แล้วก็วัตถุดิบที่ใช้ทำปุ๋ยเนี่ยส่วนใหญ่ของโลกเนี่ยมันมาจากประเทศยูเครนแล้วก็ในบริเวณนั้นนะคะพอเกิดสงครามขึ้นเนี่ยมันก็เลยไม่สามารถส่งวัตถุดิบออกมาได้ทุกอย่างก็เลยแพงขึ้นนะคะ แน่นอนเรื่องของพลังงานก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน อิสราเอลกาซาอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่ามีแรงงานไทยถูกจับเป็นตัวประกัน ซึ่งก็ทำให้เราตั้งคำถามมากว่า แรงงานไทยเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ได้ไปเองนะคะทุกคนแรงงานไทยที่ไปทำงานในต่างแดนเนี่ยส่วนใหญ่มีบริษัทนายหน้าจัดหาไป แต่ในกรณีของอิสราเอลกาซาเป็น MOU ระหว่างรัฐ คือรัฐบาลไทยกับรัฐบาลอิสราเอลทำสัญญากันส่งแรงงานไปป้อนตลาดเกษตรในอิสราเอลนะคะ เพราะฉะนั้นแรงงานเหล่านี้เนี่ยไปโดยน้ำมือของรัฐบาลไทยแท้ๆเลยนะคะ แต่ว่าก็มีการตั้งคำถามกันมากว่าการให้ความช่วยเหลือการให้ความรู้ในเรื่องความปลอดภัยอะไรต่างๆ ของแรงงานพี่น้องแรงงานไทย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนอีสานนะที่อยู่ที่กาซาเนี่ยมันมากพอหรือไม่อย่างไรนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจริงๆช่อก็เห็นว่ากระทรวงต่างประเทศพยายามที่จะทำกระทรวงแรงงานพยายามที่จะทำนะคะ แต่ว่าก็เอาเป็นว่าเราตั้งคำถามแทนประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนแล้วกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยประเทศไทยควรเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องนี้ แล้วก็ทำให้มันรวดเร็วฉับไวทันสถานการณ์มากกว่านี้หรือไม่ แต่ว่าเป็นเรื่องที่เกิด Impact กับพี่น้องชาวอีสานของเราจริงๆนะคะ มีคนหลายพันคนจริงหลักหมื่นนะคะที่ตกค้างอยู่ที่กาซาตอนนี้จริงๆแล้วก็ยังมีอยู่ไม่ได้กลับมาทั้งหมดนะคะ เพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าเสียเงินเสียทองไปแล้ว กลับมาแล้วเมื่อไหร่จะได้กลับไปอีก กู้หนี้ยืมสินมาก็ไม่อยากจะกลับมานะคะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลไทยต้องเข้าไปทำความเข้าใจกับแรงงานให้มากๆนะคะ มีอะไรอีกที่สุดของปีนี้ จริงๆ อยากพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกแต่ว่ากลัวว่าจะออกนอกหน้า เธอเห็นสีเสื้อของฉันไหม สิ่งที่ดีใจที่สุดของปีนี้ก็คือพรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งค่ะทุกคน 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็น 5 ปีหลังจากการก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่พอดีเป๊ะเลย
ประชาชนคนไทยได้แสดงเจตจำนงผ่านคูหาการเลือกตั้ง และผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคน
การประชุมจัดตั้งพรรคอนาคตใหม่เกิดขึ้นในวันที่ 27 พฤษภาคม จำวันไม่ได้ เดือนพฤษภาคม 2561 นะคะ ก็คือเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมเมื่อ 5 ปีที่แล้ว แล้วหลังจากนั้น 5 ปีพอดิบพอดีนะคะ ก็เป็นวันเลือกตั้ง 2566 ซึ่งพรรคก้าวไกลได้เติบโตและกลายเป็นพรรคที่มีผู้ให้คะแนนความไว้วางใจมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ ได้สสมา 151 คน และได้คะแนน Popular Vote มากถึง 14 ล้านเสียงนะคะจาก 6 ล้านตอนอนาคตใหม่ผ่านไป 4 ปีพรรคของพวกเราเติบโตแข็งแกร่ง แล้วก็ครองใจมหาชนชาวไทยนะคะ จาก 6 ล้านเป็น 14 ล้านนะคะ เยอะมากเลยทีเดียวแม้ว่าจะมีการแก้กฎกติกาเลือกตั้งให้เรียกว่าอะไรดี ไม่เป็นคุณกับพรรคก้าวไกลมากที่สุดนะ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเจตจำนงที่แน่วแน่ของพี่น้องประชาชนได้ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ เสมือนหนึ่งเห็นลูกรับปริญญาวันที่สสก้าวไกล 151 คนเดินไปรายงานตัวที่สภาผู้แทนราษฎรนะคะ แล้วเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยก็รู้สึกถึงความหวังเหมือนกันในวันนั้น อันนี้ก็คือสิ่งที่ดีใจที่สุด แล้วสิ่งที่พลิกล็อกที่สุดของปีนี้ก็คือต่อจากสิ่งที่ดีใจที่สุดเลยจ้า นั่นก็คือชนะเลือกตั้งแต่ว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลนะคะ เรื่องนี้ก็ จะบอกว่า 3 เดือนที่มีความพยายามในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลจริงๆก็ไม่ถึง 3 เดือนดีเนาะอาจจะเป็นช่วงประมาณสัก 1 เดือน 2 เดือนที่อยู่ในระหว่างการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ความหวังในใจของประชาชนคือช่อเชื่อว่าก่อนเลือกตั้งเนี่ยแน่นอนเราก็ไปเลือกด้วยความหวังอยู่แล้วแต่ไม่ได้มีใครสักกี่คนหรอกที่จะคิดว่าก้าวไกลจะได้ที่ 1 แล้วก็จะมีพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคาดหวังอย่างดีก็คือร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยโดยมีนายกเป็นเพื่อไทยใช่ไหมคะแต่ว่าหลังจากการเลือกตั้งจิตใจพวกเราก็พองฟูและเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังว่าวันที่เราจะได้เห็นพิธาเป็นนายกเห็นรัฐบาลพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำเข้าไปบริหารประเทศเนี่ยจะเกิดขึ้นจริงมันก็เป็นความหวังที่แบบสุขสกาวเรืองรองนะคะแต่ว่าด้วยเหตุพลิกผันทางการเมืองนะคะสวก็ไม่โหวตผ่านให้กับพรรคก้าวไกลแล้วก็ทำให้ เกิดการพลิกขั้วไปจัดตั้งรัฐบาลที่เรียกว่าข้ามค่ายสุดขั้วสุดค่ายกันนะคะพูดง่ายๆก็คือเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเดิมทั้งหมดแล้วก็บวกเพื่อไทยเข้าไปนั่นเองนะคะ รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐใดๆก็คือมากันครบหมดนะคะเราก็ได้เห็นรัฐมนตรีหน้าเดิมๆอยู่ในคณะรัฐมนตรีกันแล้วก็บริหารประเทศนะคะก็เป็นว่าไม่อยากจะพูดมากถึงเรื่องนี้ยิ่งพูดก็ยิ่งรู้สึกแบบว่า ช้ำใจช้ำใจช้ำใจนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนอยากจะบอกไว้ตรงนี้นะคะ มีหลายคนที่เจอช่อเราก็บอกว่าเสียใจมากเลย เสียเงินเสียทองเสียค่าเครื่องบินหลายพันบาท เสียค่าน้ำมันรถ 5-6 พัน ขับรถไปกลับพันโลภายในวันเดียวเพื่อกลับไปเลือกตั้งที่บ้านเกิด แล้วสุดท้ายก็ไม่สมหวังนะคะ ต้องบอกเลยว่าทุกคะแนนทุกเสียงของทุกคนที่หยอดลงไปในบัตรเลือกตั้ง แม้ว่าจะไม่สามารถทำให้ก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลในวันนี้ แต่ไม่มีแม้แต่เสียงเดียวที่เสียเปล่านะคะ ทุกหนึ่งเสียงทุกหนึ่งบัตรเลือกตั้งของคุณ คือการแสดงออกแล้วยืนยันว่าคุณต้องการให้อนาคตของประเทศเป็นแบบไหน ต้องการพรรคการเมืองแบบไหน ต้องการจุดยืนอุดมการณ์ทางการเมืองแบบไหน ทุกคะแนนเสียงรวมกันกลายเป็น 14 ล้านเสียง และทำให้ก้าวไกลกลายเป็นพรรคอันดับหนึ่ง แล้วก็พิสูจน์ว่าการเมืองแบบก้าวไกลเป็นไปได้ การเมืองที่หาเสียงด้วยนโยบายอุดมการณ์ทางการเมืองไม่ซื้อเสียงไม่มีหัวคะแนนใช้แต่หัวคะแนนธรรมชาติเป็นไปได้ 14 ล้านเสียงที่ทุกคนลงแรงลงใจลงกายเสียค่าน้ำมันรถเสียค่าเครื่องบินไปเลือกตั้งกัน นั่นคือผลที่ออกมาในวันนี้ก็คือวันที่เราพูดอย่างภูมิใจว่าพรรคที่เราเลือกเป็นพรรคที่มีผู้นิยมให้ความเชื่อมั่นศรัทธามากที่สุดในประเทศไทยและอีกไม่ไกลจากนี้เราจะได้เป็นรัฐบาลนะคะทุกคนนะถึงแม้ว่าจะพลิกล็อกแต่ว่าเราก็ต้องอยู่อย่างมีความหวังต่อไปไม่ชนะในวันนี้ไม่ได้หมายความว่าแพ้นะคะยังไม่ชนะแต่จะชนะในวันข้างหน้า
But we'll win definitely, and we'll win eventually.
มีอะไรอีกอะยังกลับมาที่เรื่องที่มีความหวังอยู่นะคะเรื่องที่มีความหวังมากที่สุดช่อคิดว่าหลายๆคนน่ะลืมโมเมนต์นั้นไปแล้วนะคะหลังเลือกตั้งไม่นานนะมันมีสิ่งที่เอี่ยงว้ามากเกิดขึ้นนะคะก็คือไอลอนะคะร่วมกับอีกหลายภาคีเครือข่ายนะคะล่ารายชื่อประชาชน 50,000 รายชื่อเพื่อที่จะ เสนอคำถามประชามติว่าเห็นด้วยหรือไม่ที่จะให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะคะ แล้วเขาก็ทำออนไลน์เหมือนกับที่เราเข้าชื่อเสนอกฎหมายอะไรออนไลน์ต่างๆแก้รัฐธรรมนูญออนไลน์ต่างๆมากมายใช่ไหมคะทำกันไปหลายรอบแล้วจำได้ใช่ไหมทุกคน ปรากฏพอเขาเอารายชื่อที่ล่าทางออนไลน์อ่ะไปส่งกกต.กกต.บอกว่า อันนี้เป็นคำถามประชามติทำออนไลน์ไม่ได้ <laughs> อย่างวะ แล้วก็เลยทำให้ต้องมีการล่ารายชื่อใหม่ภายในเวลาแบบตอนนั้นมันเหมือนเวลาประมาณ2อาทิตย์นะคะมีเวลา2อาทิตย์เพื่อให้ได้ 50,000 รายชื่อกระดาษคือถ้าทำออนไลน์ได้ 50,000 รายชื่อ2อาทิตย์มันไม่ยากใช่ไหมที่ลงรายชื่อกันไว้ต้องทิ้งไปหมดแล้วก็ต้องเอาใหม่โดยใช้กระดาษเท่านั้นนะคะเราก็ช่วยกันทุกๆองค์กรนะคะคณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็ไอลอเองนะคะแล้วก็เครือข่ายรอบๆทั้งหมดก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือโดยความรู้สึกลึกในใจก็คือกลัวไม่ทัน <laughs> กลัวไม่ทันแน่นอน ทุกคนภายในเวลา 3-4 วันอะ 212,000 กว่ารายชื่อ คือไม่ถึง 1 สัปดาห์ คือครึ่งสัปดาห์นะคะ 200,000 กว่ารายชื่อที่ล่าผ่านกระดาษ moment ที่ชอบประทับใจที่สุดคือมีอยู่วันหนึ่งอะลงมาที่ออฟฟิศของตึกอนาคตใหม่อะค่ะ แล้วก็ไปที่โซบาแล้วเห็นคนเนี่ยห่อแบบปึกกระดาษมา ก็งงว่าเขามาทำอะไร เขาก็มาทักเราแล้วบอกว่า สวัสดีค่ะคุณช่อพี่เอาใบล่ารายชื่อจากที่ออฟฟิศค่ะ เอามาส่ง คือเป็นพนักงานออฟฟิศเห็นสิ่งนี้ที่โปรโมทกันในออนไลน์ แล้วเขารู้ว่าต้องทำผ่านกระดาษ เขาก็เอาไอ้ใบกระดาษเนี้ยไปล่ารายชื่อคนในออฟฟิศทั้งออฟฟิศทั้งตึกเขาอะมาเป็นปึก แล้วก็เอามาส่งที่ตึกเรา แล้วช่อเชื่อว่ามีคนทำแบบนี้กับอีกหลายจุดกับอีกหลายองค์กรเครือข่ายที่ร่วมกันรณรงค์นะคะ คือมันเป็นความร่วมแรงร่วมใจที่ทำให้เห็นว่าประชาชนต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ร่างโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนจริง ๆ ซึ่งต้นปีหน้าเราน่าจะได้ประชามติ เริ่มต้นการ kick start ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วนะคะสำหรับพรรคการเมืองที่บอกว่าตอนหาเสียงเราหาเสียงว่าจะแก้รัฐธรรมนูญร่างใหม่โดยเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน แต่ไม่ได้บอกว่าจะให้สสรมาจากการเลือกตั้งทุกคนคะรัฐธรรมนูญที่ร่างโดยประชาชนเนี่ยแน่นอนไม่ใช่เอาคน 60 ล้านคนมานั่งร่างใช่ไหมคะมันก็คือต้องใช้สสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะคะสำหรับพรรคการเมืองที่กำลังคิดว่า รัฐธรรมนูญของประชาชนหมายความว่าสสรไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้ขอความกรุณานะคะมองหน้าประชาชนแล้วเห็นใจพวกเรานิดนึงนะคะว่า เราจำได้นะคะพูดอะไรไปไม่ใช่แค่เทคนิคหาเสียงเด้อนะคะ digital footprint เยอะแยะไปหมดนะคะ Digimon footprint นะคะแล้วขอให้ได้ energy ได้ความแบบว่าทุ่มเทของทุกคนเท่ากับตอนทำ Con for All 200,000 รายชื่อภายใน 3 วันด้วยนะคะ อ่ะมีอะไรอีกที่แบบว่าที่สุดที่สุด เริ่มมาสู่โหมดที่ซีเรียส เมื่อกี้เราพูดถึงความอีหยังวะใช่ปะอีหยังวะอีหยังวะเนี่ยนะคะ เรารู้สึกว่าสิ่งที่น่าอีหยังวะที่สุดก็คือกระบวนการยุติธรรมประเทศไทยนะคะ ความอีหยังวะที่สุดของกระบวนการยุติธรรมไทยในปีนี้ได้แก่มี2คดี ไม่อยากจะพูดเลยว่าหนึ่งนั้นเป็นคดีของฉันเอง <laughs> เอาว่าเรื่องของตัวเองเดี๋ยวไปพูดทีหลังนะคะ แต่เรื่องที่ทุกคนรู้สึกตั้งคำถามมากจริงๆ ก็คือการกลับมาประเทศไทยของคุณทักษิณชินวัตรจริงๆนี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่สุดแห่งปีนะแต่ไม่รู้ว่าจะจัดว่าอะไรที่สุดแห่งปีดี แต่ว่าเป็นอีเวนต์แห่งปีแน่นอน คือหลังจาก 10 กว่าปีที่คุณทักษิณลี้ภัยไปอยู่ต่างแดนก็กลับมาสู่ประเทศไทยนะคะ และ เข้าเรือนจำ AKA เข้าโรงพยาบาลนะคะ ตอนที่ก่อนที่คุณทักษิณจะกลับมาเนี่ยมีคนหลายๆคนบอกว่าคอยดูสิคุณทักษิณจะไม่ได้นอนคุกแม้แต่วันเดียว ดิฉันคนหนึ่งที่บอกว่าบ้ามันจะเป็นไปได้ยังไงคนเรามันไม่ขนาดนั้นหรอกนะคะปรากฏว่า จริงว่ะ ทุกวันนี้อยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจยังไม่ได้เข้าคุกจริงๆแบบนอนคุกจริงๆเลยแม้แต่วันเดียวนะคะด้วยเหตุผลว่าคุณทักษิณป่วยเป็นโรคที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่สามารถรักษาได้นะคะก็เลยต้องมาอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนะคะ ทุกครั้งที่พูดเรื่องนี้ชอบก็นึกถึงอากงอากงเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะคะในเรือนจำ อากงเป็นนักโทษคดี 112 นะคะแล้วก็เสียชีวิตในเรือนจำ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่อนุญาตให้ออกมารักษาข้างนอกบอกว่าราชทัณฑ์รักษาได้สุดท้ายอากงก็จริงๆแล้วเป็นการเสียชีวิตที่ทรมานทั้งทรมานร่างกายแล้วก็จิตใจที่ไม่มีใครสามารถเข้าไปดูแลอากงได้นะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอากง กลับมาที่เรื่องของคุณทักษิณนะคะ ก็คุณทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจจนถึงวันนี้ก็เกิน120วันแล้วนะคะก็เป็นสิ่งที่ถูกตั้งคำถามนะคะว่ามันเป็นมาตรฐานปฏิบัติต่อนักโทษทุกคนจริงๆใช่หรือไม่ดิฉันทราบดีว่าคุณทักษิณเผชิญความยุติธรรมในชีวิตมากมายจากการถูกกระทำรัฐประหารแล้วก็น้องสาวคุณยิ่งลักษณ์ก็ถูกรัฐประหารซ้ำอีกนะคะมีความยุติธรรมมากมายที่เกิดขึ้นแล้วก็การดำเนินการทางการเมืองดำเนินคดีต่างๆเนี่ยคดีก็ถูกตั้งคำถามว่าเป็นคดีการเมืองหรือไม่อย่างไรแต่ก็มีอีกหลายคดีนะคะที่เป็นคดีทุจริตคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราหวังก็คือให้คุณทักษิณเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่ยุติธรรมจริงๆแล้วก็ อะไรที่ไม่สมควรที่จะได้รับโทษก็ไม่ต้องได้รับโทษอะไรที่สมควรจะได้รับโทษก็คือเป็นไปตามกระบวนการนะคะ เราก็หวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในปีหน้านะคะแต่ก็มี หลายๆคนที่บอกว่าคุณทักษิณไม่ควรจะติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวถูกแล้วเพราะว่าทั้งหมดนี้ถูกกระทำนะคะช่อคิดว่าอันนี้นานาจิตตังแน่นอนแต่สิ่งที่ เป็นความคิดเห็นของเราคงไม่สามารถที่จะตัดสินอะไรได้นะคะเราก็คาดหวังถึงกระบวนการที่โปร่งใสยุติธรรมแล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันที่ทำกับทุกๆคนละกันนะคะอย่าลืมว่ามีนักโทษคดี112จำนวนมากเลยนะคะที่ไม่ได้แม้แต่สิทธิ์ในการปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างที่คดียังไม่ถึงที่สุดด้วยซ้ำฝากไว้ให้คิดนะคะอีกคดีหนึ่งซึ่งเป็นความเอียงวะในด้านกระบวนการยุติธรรมที่สุดแห่งปีนะคะอันนี้ก็หลายๆคนพูดมาเนาะโดยเฉพาะในวงการระหว่างประเทศนะคะชอบไม่ค่อยอยากพูดถึงเรื่องตัวเองเท่าไหร่แต่ว่าการตัดสิทธิ์ทางการเมือง Pannika Wanich ตลอดชีวิตนะคะก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนตั้งคำถามมากนะคะโดยเฉพาะในเรียกว่าอะไรดีองค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศนะคะก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นกระบวนการที่ไม่เป็นธรรมนะคะแน่นอนไม่ใช่ช่อคนเดียวที่ถูกตัดสิทธิ์ก่อนหน้านี้มีนักการเมืองไทยหลายคนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะคะ10 ปี15 ปี20 ปีหรือตลอดชีวิต แต่ว่าในกรณีของช่อเนี่ยมาถูกตั้งคำถามด้วยการใช้กฎหมายย้อนหลังนะคะเพราะว่าในตอนที่เกิดคดีความขึ้นเนี่ยกฎหมายยังไม่ได้ประกาศใช้ด้วยซ้ำนะคะและแน่นอนไม่ต้องพูดถึงว่าณวันนี้ดิฉันก็ไม่ได้เป็นสสแล้วเพราะฉะนั้นข้อหาว่าผิดจริยธรรมสสเนี่ยก็จึงฟังดูอีหยังวะมากเลยนะคะว่ามันผิดจริยธรรมสสแต่คนนี้ไม่ได้เป็นสสมาหลายปีแล้วได้อย่างไรนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าเวลากระบวนการยุติธรรมถูกตั้งคำถามเนี่ยสิ่งที่เสียหายที่สุดเนี่ยไม่ใช่ผู้ถูกตัดสินอย่างดิฉันแต่คือกระบวนการยุติธรรมเองนะคะกระบวนการยุติธรรมจะตั้งมั่นอยู่ได้ก็ด้วยความเชื่อถือศรัทธาที่ประชาชนมีต่อนะคะถ้าเกิดว่าบ้านนี้เมืองนี้ยังถูก ประชาชนตั้งคำถามในคำตัดสินหรือกระบวนการต่างๆเนี่ยจริงๆสถาบันหลักของประเทศมันก็ถูกตั้งคำถามมาเยอะมากในตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะเราก็อยากจะให้สถาบันหลักเหล่านี้เนี่ยทำรงอยู่อย่างสง่างามโปร่งใสแล้วก็เป็นที่เชื่อถือของประชาชนทั่วไปนะคะคดีช่อคงไม่ใช่คดีแรกแน่นอนและก็จะไม่ใช่คดีสุดท้ายที่นักการเมืองถูกตัดสิทธิ์ อยากย้ำตรงนี้ว่าชีวิตของนักการเมืองเนี่ยจะเกิดหรือจะจบควรเกิดและจบด้วยน้ำมือและปลายปากกาของประชาชนไม่ควรจะเกิดและจะจบ ด้วยคำตัดสินของศาลโดยเฉพาะเคสที่บอกว่าผิดจริยธรรมนะคะเพราะว่ามันเป็นจริยธรรมเนาะสุดท้ายขึ้นอยู่กับดุลพินิจของบุคคล นักการเมืองควรจะจบชีวิตทางการเมืองของตนลงด้วยการที่ไม่มีใครเลือกนะคะไม่ใช่การที่ บุคคลกลุ่มหนึ่งมาตัดสินว่าเขาไม่มีจริยธรรมเพียงพอที่จะเป็นนักการเมืองหรือเป็นสสนะคะ ก็เป็นเรื่องเอี่ยงวะทางกระบวนการยุติธรรมนะคะมีเรื่องที่ พอเอี่ยงวะแล้วต่อด้วยความใกล้เคียงกับเอี่ยงวะแต่คือความบ้งสุดในปีนี้นะคะดิฉันขอ เล่นพรรคก้าวไกลเลยนะคะ
แกไม่รอดแน่
ความชายแท้มากนะคะเป็นปีที่พรรคก้าวไกลเนี่ยถูก ตั้งคำถามในเรื่องของ sexual harassment นะคะหรือว่าการที่มีบุคคลระดับสสเนี่ยก่อเหตุคุกคามล่วงละเมิดทางเพศ หลายคดีด้วยกันนะคะจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีประปรายนะคะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นสสถึง2คนด้วยกันช่อก็ต้องยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ยโดยรายละเอียดเราไม่อาจทราบได้ซึ่งก็ถูกแล้วนะคะเพราะว่าผู้เสียหายเองก็คงไม่อยากให้มีการเปิดเผยรายละเอียดของคดีแต่ว่า ดูจากพฤติการของสสที่สุดท้ายแล้วก็ถูกขับออกทั้งสองคนใช่ไหมคะแต่กระบวนการก่อนที่พวกเขาจะถูกขับออกทุกคนจำได้ไหมว่ามันก็ยากลำบากมากแล้วช่อขอติพรรคก้าวไกลนิดนึงนะคะว่าช้า ช้าจริงๆเข้าใจอยู่ว่าของแบบนี้ต้องรอบคอบแล้วก็ต้องฟังทุกฝ่ายนะคะแต่มันก็ช้าไปนิดนึงไหม ความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความอยุติธรรมนะคะที่ถึงจิตใจของผู้เสียหายด้วยยิ่งช้ามันก็ยิ่งมีความกังวลอะไรต่างๆนานานะคะ ช้านะคะต่อไปขอให้จัดการให้มันเร็วกว่านี้ด้วยนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ดีใจที่ได้สามารถขับสสทั้งสองคนออกได้แล้วก็พฤติกรรมของสสทั้งสองคนทั้งก่อนและหลังขับออกนะคะดิฉันก็ขอพูดตรงๆว่าฟังดูไม่ได้สำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำไปนะคะแล้วก็ยังจะออกมา กล่าวหาผู้เสียหายในทางต่างๆนานาหรือกล่าวหาพรรคด้วยนะคะว่าเล่นเส้นเล่นสายอะไรกันต่างๆช่อคิดว่าเรื่องนี้เป็นบททดสอบที่สำคัญของพรรคก้าวไกล เราไม่ได้คาดหวังให้พรรคมีคนดี 100% นะคะไม่ใช่พรรคเทวดาสิ่งสำคัญก็คือคุณต้องมีระบบที่ดีค่ะในการตรวจสอบถ้ามีใครทำผิดขึ้นมาขัด core value หรือคุณค่าอุดมการณ์หลักของพรรคขึ้นมาคุณต้องมีกระบวนการที่จัดการบุคคลเหล่านั้นไม่ว่าเขาจะเป็นหัวหน้าพรรคเป็นกรรมการบริหารเป็นสสหรือว่าเป็นแค่พนักงานในออฟฟิศพรรคก็ตามนะคะ ช่อคิดว่าครั้งนี้เนี่ยก้าวไกลก็สามารถผ่านบททดสอบโดยการเอาสสทั้งสองคนเนี่ยออกจากขับออกจากพรรคได้แม้ว่ารอบแรกจะไม่ผ่านนะคะสสปูอัดเนี่ยโหวตรอบแรกไม่ผ่านนะสำหรับคนที่ไม่รู้รายละเอียดมันเยอะนะคะแต่ว่าตามรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดให้การจะขับสสออกไม่ใช่เรื่องง่ายเลยต้องใช้เสียงเยอะมากนะคะของที่ประชุมร่วมระหว่างกรรมการบริหารกับสสแล้วเสียงมันไม่พอนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเสียงข้างมากสุดๆไปเลยนะคะเสียงข้างมากระดับแบบ3ใน4เลยนะคะแต่ก็ยังไม่พอขับออกอยู่ดี แต่สุดท้ายครั้งที่2ออกสำเร็จนะคะก็ยินดีกับพรรคก้าวไกลด้วยจ้าที่เอาสองคนนี้ออกไปได้นะคะเพราะว่า ดูจากสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์หลังจากการที่เขาถูกขับออกแล้วดิฉันก็คิดว่า กรรมการวินัยและกรรมการบริหารพรรคน่าจะมีมติถูกต้องแล้วล่ะค่ะที่ให้สองคนนี้ออกนะคะ ก็ครั้งต่อไปขอให้เร็วกว่านี้นะคะแล้วก็ขอให้อย่ากลัวพรรคเสียชื่ออย่ากลัวพรรคเสียหน้าว่ามีบุคคลที่ก่อเหตุคุกคามทางเพศหรือผิดวินัยต่างๆพรรคจะเสียชื่อเสียหน้าและเสียความเชื่อถือศรัทธาที่ประชาชนมีต่อพรรคอย่างแน่นอนถ้าคุณปกปิดเรื่องพวกนี้ค่ะจงเป็นพรรคที่โปร่งใสและประชาชนด่าได้และด่าแรงๆก็ได้ตลอดไปค่ะพรรคก้าวไกล โอเคไหม ต่อไปอย่าบ้งนะเรื่องชายแท้ทั้งหลายเนี่ยแล้วชายแท้ทั้งหลายในพรรคก็ขอให้พึงสังวรด้วยนะคะว่ากฎเกณฑ์ของพรรคข้อบังคับพรรคมีอยู่จริงทำผิดแล้วโดนลงโทษจริงเด้อ ทำไมต้องใส่อารมณ์ <laughs> พูดแล้วทำไมต้องใส่อารมณ์ อ่ะจบด้วยความอะไรดีเราเอียงวะที่สุดบ้งที่สุดไปแล้วเอาสุดท้ายละกันงงที่สุดเอ๊ะต่างจากเอียงวะที่สุดยังไงก็คือจริงๆก็คือเหมือนกันแต่เราอยากจะสุภาพเพราะเป็นนโยบายรัฐบาล <laughs> ก็เลยเปลี่ยนจากเอียงวะเป็นงงสุดแม่คือยังไงอะไรนะคะก็คือเรื่องสองเรื่องนี้ค่ะ Digimon Wallet และ ใดๆในโลกล้วน Soft Power งงเวอร์ ตอนแรกบอกว่าเอา Digimon Wallet ก่อนตอนแรกบอกว่าไม่กู้นะคะได้ใช้ในช่วงสงกรานต์นะคะแล้วก็จะเป็น digital currency จะมีแอปใหม่ใดๆอะไรยังไงสร้าง infrastructure ด้าน digital currency ของประเทศไทย เล่นใหญ่เวอร์ สุดท้ายก็คือกู้ แล้วใช้แอปเป่าตังซึ่งจริงๆดีแล้วนะคะเพราะว่าถ้าทำ infrastructure ใหม่เนี่ยมันน่าจะต้อง test ระบบแล้วก็ แบบว่าปั่นป่วนวุ่นวายกันอีกมหาศาลชาวบ้านไม่ได้ใช้เงินสักทีนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Digital Wallet ตามที่หาเสียงไว้กับ Digital Wallet ที่จะเกิดขึ้นจริงในประมาณสักต้นหรือกลางปีหน้าเนี่ย มันเหมือนกันน้อยมากแต่สำคัญมากคือต้องกู้มาใช่ไหมคะ 5-6 แสนล้านนี้แล้วก็ ไม่ได้มี infrastructure ในด้าน digital currency ใดๆแล้วนะคะก็คือสรุปว่าแจกเงินนะคะ แล้วก็ส่วนการใช้เนี่ยก็มีข้อจำกัดต่างๆมากมายนะคะอบายมุขเช่นคุณจะไปซื้อสุราก้าวหน้าเนี่ยซื้อไม่ได้นะคะเป็นอบายมุขนะคะส่งเสริมแบบผู้ผลิตเหล้าในชุมชนของคุณอันนี้ทำไม่ได้นะคะอ้ออีกอย่างหนึ่งก็คือสรุปว่าไม่ได้ให้ทุกคนใช่ไหมก็คือคนที่มีเงินเก็บมากกว่าเท่าไหร่นะคะแล้วก็รายได้เกิน 70,000 เนี่ยก็จะไม่ได้นะคะก็คือมีการขีดขั้นให้คนที่มีรายได้สูงเนี่ยไม่ได้ 10,000 บาทนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็น Digimon Wallet ที่ตอนหาเสียงกับตอนเกิดขึ้นจริงนั้นช่างแตกต่างกันเหลือเกินเป็น Digimon Wallet แบบงงนะคะ ส่วน Soft Power ก็ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่า สิ่งต่างๆนั้นได้กลายเป็น Soft Power ไปกี่อย่างแล้วนะคะเพราะว่าเราเกิด Soft Power รายวันกันขึ้นมาตลอดเวลา
มันคงเป็นความรัก
แล้วตอนนี้ดิฉันเห็นปรากฏการณ์การใช้คำว่า Soft Power แทนคำว่า OTOP เช่นสมมติคุณไป นครสวรรค์คุณก็จะบอกว่าโมจิเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของนครสวรรค์ ถ้าคุณไปกาฬสินธุ์คุณก็จะบอกว่าผ้าไหมแพรวาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของกาฬสินธุ์ก็คือใดๆที่เคยใช้คำว่า OTOP สามารถเปลี่ยนมาใช้ซอฟต์พาวเวอร์ได้โดยสามารถราบรื่นไร้รอยต่อทอเต็มผืนนะจ๊ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วถ้าทุกอย่างเป็นซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์จะเกิดกี่โมง อันนี้ก็คือต้องอยากให้รัฐบาลคิดให้ดีๆนะคะ ประเทศที่ประสบความสำเร็จในการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ไม่มีประเทศไหนเลยประกาศว่าจะทำซอฟต์พาวเวอร์นะคะ จีน อเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลี ไม่เคยมีแม้แต่คำเดียวที่พูดว่าซอฟต์พาวเวอร์ออกจากปาก แต่เขาทำจริงนะคะ และเขาไม่บอกใครว่าสิ่งนี้เขาตั้งใจให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ เพราะถ้าบอกมันก็กลายเป็น hard power แหละ hard sell นะ มันก็จะไม่เกิดซอฟต์พาวเวอร์ขึ้น ก็เลยเป็น2สิ่งงงๆนะคะ ที่เราหวังว่าปีหน้าจะหายงง Digital Wallet ได้เงินและหายงงซอฟต์พาวเวอร์สามารถเกิดสิ่งที่เป็นรูปธรรม เกิด HAKA เร็วๆด้วยนะคะ แล้วก็ เลิกเกิดสิ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์รายวันนะคะ หวังว่าปีหน้าจะหายงงสำหรับ2นโยบายดีของรัฐบาลนะคะ และนี่ก็คือที่สุด ของปีนี้สำหรับคุยให้ชัดกับพรรณิการ์นะคะ ใครมีอะไรที่อยากจะที่สุดในใจของตัวเองนะคะ เติมมาได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้า บ๊ายบายค่ะ